นี่ไง
อ่ากลัว มีดกลัวมีดฟันไม่โดนไอ้เหี้ยมีดขว้างไม่โดนโอ้ กวดใกล้ๆตาย
นี่ นี่ใครใคร
เฮ้ยมีคนใหม่เข้ามาโอ้โหเยอะ
นี่ไงใคร อืมใครเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยชอบความหลอนความ
เรียบร้อยโดนมีด
นี่ทันอยู่ <chuckles>
หัวหลุดไอ้น้อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIEMAYER แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาอยู่ในโหมด FRONTLINES แล้วนะซึ่งในโหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมดแบบยิงปืนแล้วเราสามารถที่จะแต่งปืนได้ด้วยนะเวลาเราไปสู้กับเขาเนี่ยเราก็สามารถแต่งปืนในแบบเท่ๆนะแต่อาจจะต้องเก็บเวลเยอะหน่อยนะซึ่งปืนแต่ละปืนเนี่ยก็ต้องใช้เวลค่อนข้างเยอะเลยกว่าจะได้ปืนดีๆใช้เลยนะซึ่งทุกคนเนี่ยอาจจะใช้ปืนในการยิงนะแต่ผมเนี่ยไม่อยากจะใช้ปืนเนี่ยจะพยายามใช้มีดนะครับในการฆ่าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้มากที่สุดนะซึ่งการใช้มีดรู้สึกว่ามันจะถูกใจผมมากเลยทุกคนอืมจะเป็นยังไงเนี่ยเราไปติดตามกันในคลิปเลยครับเอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนคลิปจบด้วยนะโอเคเราไม่พูดมากเราไปเจอกันในเกมเลยครับ
เอ็ม สิบสี่ อี บี อาร์ ว่ะ แล้วก็สไน
เออ
เอ ดับเบิลยูเอ็ม
ใคร
จะทำ
วี เอส เอส ว่ะ
ประจำที่
แล้วก็
ของจริงต้อง
ปืนอะไรวะเนี่ย
เอ็ม พี ไฟว์ เท่านั้น
เวกเตอร์
ไปดีกว่า
ใช่ มันต้อง เอ็ม พีไฟว์
ก็ฉาย
แล้วมันไม่มีปืนอื่นให้เลือก
ฉายอยู่กับเซนสองคน
ฮะอันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่ไง
อ่ากลัว มีดกลัวมีดฟันไม่โดนไอ้เหี้ยมีดขว้างไม่โดน
ไปแล้วหนึ่งคน
น่าจะ
เกิดใหม่เลยกู
โอ้ โห
นี่ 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 คนที่หนึ่ง
อืม อืมไอ้น้อง
อ่าเดี๋ยวใจเย็นไว้คุณเติมกระสุนอยู่เซนเออ
เดี๋ยว
โอ้
อ่ะไอ้กูเกียลุมกู
ปามีดใส่ตาย
แล้วมึงลุมกูนะ
อ๋อนี่ไงคิวแล้วเก็บ
เดี๋ยวทำไมเมื่อกี้กูเห็นชื่อเลื่อนมันเป็นสีเขียวอะแบ็คกูก็เลยไม่ได้ยิง
แป๊บหนึ่งไอ้น้องเอ๋ย
ต่อ
ปวดใกล้ๆตาย่
นี นี่ใครใคร
โอ๊ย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 
อืม
ยิงไม่โดนเลยว่ะ
กูขอโทษ
แม่งกูเจอข้างหน้าอีก โอ้โห ข้างหน้าก็มีข้างๆก็มี
ไอ้เหี้ยตาย
กูอย่างชอบเลย แท็กพี่กำลังจะดวลกับแบงค์
ระเบิดไอ้น้องเอ้า
นี่
นี่ นี่ จอห์นวิก ก๊อก จอห์นวิก
แม่งโดนไอ้แจ็คมันลุมคมว่ะ ไม่ได้ละแม่ง ลุมคมพี่ถึงที่อย่างงี้ เรียบร้อยโดนมีด
นี่ทันอยู่ <chuckles>
หัวหลุดไอ้น้อง
แน่
ถือมีดเลย
นี่นี่
วิ่ง
เออเตก
เฮ้ย นี่เน่นี่เน่นี่เน่
เฮีย ให้เลือดกูรีก่อนดีแบงค์ ไม่ยุติธรรมเลย
อืม อืม
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
นี่ นี่ <chuckles>
อุ้ย อุ้ยอะไร
ไอ้แจ็คมันหลอนหลัง มีการควักปืนมายิงอย่างเงี้ยเลยไอ้แจ็ค
เอานะ
อืมพี่มา
เฮ้ย ตอนแรก
อืมมันเป็น
อืม
เออไอเซนแม่งยิงกู
พี่หลอกกับไอ้น้อง
เอ้ยเหลือเก้านัดว่ะ เหลือเก้านัดไม่มีปืนแล้วไอ้
นี่ไงเอ
เอ
ตาเอ๋
อ
อ
เออแตก
ระวังตรงนั้นระเบิดนะ
อืม
ตึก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 เอ้ยปืนอย่างดีเลยอืม
เออเหี้ย
อ่า
เอ้าเฮีย
ละลายเลยกู
อืม เก็บปืนกับไอ้น้อง ถือมีดต่อ <laughs> หายตัว แป๊บหนึ่งนะ
มันเก็บ dog tag ยังไงวะ
ไอ้
ต้องฆ่าก่อน
นี่เนี่ย ตกใจ
ฆ่าก่อนเหรอ
เฮ้ย
อยากรู้ใช่ไหมทำยังไง นี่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 ยิงมั่วๆเลยไอ้น้อง ยิงมั่วๆเฮ้ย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  นี่ไงปืนเหรอ
เออใครมาหลอยกู
ปืนมันจะมาสู้พี่ได้ยังไงเรา
เฮ้ยมีคนใหม่เข้ามาโอ้โหเยอะ
นี่ไงใคร
เออ
วิ่งปาดปาดไข่
เฮ้ยมีคนมาเล่นด้วยแล้ว
มีแต่คน
นี่แน่นี่แน่
เดี๋ยว
มีแต่คนโอพีเลยวะ
แล้วมึงมา มึงเกิดตรงนี้เหรอแบงค์
อืมมีคนเก่งกว่า
ไอ้ อืมยิง
ดีเนาะมึงเกิดมามึงก็เจอคนเลยกูเกิดตั้งนานกูยังไม่เจอเลย
โอ้ยมีคนไทยเข้ามาเล่นด้วย
อืมใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยชอบความหลอยความ
กูกดสไลด์เพื่อปาดตูดไอ้นาง
เหี้ย
ท
เอออะไรว่าหลุดเฉยเลยเหี้ยเกิดฝั่งใครวะเนี่ยโอเคฝั่งเดิม
หืมสไลด์โอ้ย
ำเออ
ปาดไม่ทัน
เอามีดใส่
แปลกแปลก
โอ้โหแม่งสองตัว
ไอ้กูตะคูแม่ง
กูยังชอบเลย
เออเออยิงสู้ไม่ได้เลยว่ะแต่กูมีระเบิด
ยิงกูไอ้เหี้ย
เออ
กูมีระเบิด
เถื่อมันลุม
กูมีระเบิด <laughs> ระเบิดใครวะอ่ะระเบิดโดนใคร
โอ้โหระเบิดนะ อืมระเบิดสุ่มด้วยนะ
มึงต้องเจอกู
ไอ้ตัวจกไข่
ไอ้ฉายไอ้ฉายไอ้ฉายยิงไม่โดนอีก รักษามึงวิ่งนี่
โอ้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 
ไอ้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 
อุ้ยแจ็คแจ็ค
มึงรู้ไหมกูปามีดใส่
ไอ้ยาฟ้าพี่ไม่โดนว่ะ
เออไม่โดนกูก็ปาไม่โดน
เจ็บเจ็บ
เป็นระวังนะ
อืม
เออ
อืมนั่นไงระวังนะ
ไม่ต้องบอกกูให้ระวังไอ้ เหี้ยแบงค์
ไอ้วะไอ้ชายเหรอ
แล้วถ้ามึงเห็นใครสไลด์เข้าหามึงก็คือคนนั้นแหละกูเอง
เรียบร้อย
ไม่มีใครหรอก
นี่ชอบเล่นแบบสไลด์ สไลด์ฆ่า
สไลด์ สไลด์ปาดไข่
ก็สนุกดีนะเล่นสไลด์เนี่ย
สไลด์ปาดไข่
ไอ้กูตะคูแม่ง
สไลด์ปาดไข่ปาดไข่
เกือบเกือบ เกือบ
ไข่มึงต้องเป็นของกูไอ้น้อง
ไปกินใครตายวะ
นี่ปาระเบิด ปาระเบิด
เออ
นี่
สไลด์อืม
อืม
สไลด์ อ่า
นี่ไงหัวระเบิดอืม
อ้าว
โทษทีแช็ค
เรียบร้อยนี่ใครมายืนอยู่ตรงนี้หัวหลุดไปซะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลอนหลังกูแล้วเนี่ยเดี๋ยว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 
ดีดีดีอ่ะ อืมอืมอืมตายไหมตายหรือยัง
เดี๋ยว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  ยังยังกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
ตายยังวะ
เสียงมัน รัวมาก
อืม
อื
ชอบสไลด์เหรอแบงค์นี่ชอบ
เฮ้ยเฮียโดนเก็บ
มอ่า
สไลด์เหรอนี่ชอบสไลด์เหรอนี่ไข่หลุดไปซะไอ้นาง
ไข่หลุด
อะไรใครหลุดวะ
ไข่หลุดเลย ไข่กูห้อยเลย
อ้าว
นี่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 
แตก
เดี๋ยว
นี่นี่จะปืนจ่อจ่อหน้าไอ้นางนี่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 
กูยิงตัวไกลอยู่ไอ้ กูยิงตัวไกลอยู่ไอ้ชาย
โอ้
ระเบิดเฮ้ยปาระเบิดผิดว่ะ
อ้อม ข้าง
เฮ้ย
อืม
แช็คเหรอแช็คเหรออืมหน้าพี่แดงเลยน้องเออ
นี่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 
นี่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 ใครก็ไม่รู้ยิงแม่งเลย
อยู่อะ
เฮ้ยกูตายอย่างเดียวเลยว่ะ
นี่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 ยิงทิ้งเลย
ทำไมกูยิงไม่โดนมึงเลยวะไอ้ฉาย
นี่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 อืม
อืม ระวังนะระวังนะ
นี่
ระวังอืม
ระเบิดเลยอีกลูกหนึ่งไอ้น้องยิงทิ้งเลย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเออ
โอ้โหจากด้านข้างฮะ
เอาแล้ว นี่นี่แบงค์ต้องเจอแบบนี้ไอ้น้อง
เออพวกมึงใส่สโคปกันหรือยังวะเนี่ยกูยังไม่ได้ใส่เลยนะ
อ๋อกูใส่แล้วน่ะเพราะกูสู้มึงไม่ได้ไง
ใส่แล้ว
ใส่แต่ไม่ช่วยอะไรเลยกู
นี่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 
ไม่ใส่ ไม่ใส่อะไรเลยตอนเนี้ย
แบบกลับไปใช้ iron sight แล้ววะ
นี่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 
นี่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 
นี่นี่นี่เฮียใครยิง
เอ้า
เอ้า หยุดยิงทำไมวะ
คนกำลังอ้อม
เรียบร้อย
นี่ปามีดใส่แม่ง
กูแม่งเคลื่อนตัวเป็นกองทัพไอ้น้อง
โอ้
กองทัพพยาธิ
กองโจร
ยิงหน้าโดนหลังกูยิงหลังโดนหน้า
อ่ะเออเออเออ
อื
ปวดหัวว่ะ
ม กูมันกองทัพพยาธิไอ้เหี้ย
กองทัพพยา
โอ้เดี๋ยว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 ยิงเพื่อนกูฟรีอยู่
ปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิด
เฮ้ยแม่งระเบิดไปทางนั้นนี่นี่นี่แบงค์แบงค์เจอกูเจอกูนี่นี่นี่ระเบิด
อ๋อ เออเซตมันอยู่ข้างมึงเมื่อกี้เออ
กูเห็นแล้วกู
ตาย
เย้ยแตก
สลับไม่ทัน
ไอ้เหี้ยกูมาจากหน่วยรบ กุนขแมร์เหี้ยฝึกมวยกุนขแมร์มาเพื่อปราบพวกมึงเอง
เออ
เตรียมตัวไว้
เฮ้ยสกอร์ตีตื้น
มาละ นี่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 โอ้ยเหี้ยแม่ง
โอ้ย
มึงเห็นใครสไลด์ปาดไข่ก็คนนั้นแหละไอ้ชายอะ
มาได้ยังไงวะ มายังไงวะเนี่ย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวมันขึ้น score kill ด้วยเหรอมันไม่เห็นมี score kill เลยขึ้นเลย
ปาระเบิดสุ่มไอ้เหี้ยนี่เลยโดนก็ช่างแม่ง
เมื่อกี้ผมปาระเบิดสุ่มๆไปฮะ
โอ้โหพวกมันไม่เก่งๆเลยว่ะ
นี่โอเวอร์ลาด
อืมอืมขว้างไป
อุ้ย
ไล่ปาดไข่ดีว่ะ
ใครไม่รู้โดนยิงโป้งเดียวตายเลยไม่กล้าไปเลย
เดี๋ยวพวกมึงกลัวแต้มเท่ากันทั้งที่มึงคนเยอะกว่าเนี่ยนะแบงค์ข้างหน้ามึง
ไม่ อืมขาละขาละ
เออ
หน้ามีอีกเหรอ
<laughs>
แตกเรียบร้อย
เรียบร้อยโดนนำแล้ว
โอ้
ไม่เป็นไรเรามายิงอย่างเดียว
ไม่ใช่แจ็คหามาหามาปาดอย่างเดียวแจ็ค
นี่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 
ปาดไข่อยู่ไหนวะเออเฮ้ยด้านหน้าจัดการมาเลยกูอ้อมแป๊บ
เนี่ยแตก
อืม
ปาดไข่ไอ้ฉายไม่วิ่งปาดไข่ขออย่างเดียวเลย
อี
เฮ้ยใครมาขว้างระเบิดมาวะ นี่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 
เฮ้ย เฮ้ย กูต้องปาดไข่ให้ได้
ไอ้เหี้ยกลางวงล้อมโอ้โห
เล่นปืนมันง่ายไปเลยแจ็ค
แต่มีดนี่ทีเดียวเลยนะ
โอ้โหกูรู้กูรู้
อืม
โดนนำแล้วอ่ะ
มา กูโดนยิงจากตรงไหนละ
โอ้
ตีแน่สไลด์อ้าว
เออ ไอตัววีซ่าเนี่ย
นี่สไลด์ นี่นี่นี่ เอ้ยเจ๋งดีว่ะ
อ้าว
มีดเสียบนี่เจ๋งดีว่ะ
แตก
<laughs> มีดทีเดียวแม่งตายเลยเปล่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยสุดท้ายแล้วกูก็ไม่ได้ปาดไข่กันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Roblox ในโหมด Frontline ในวันนี้นะซึ่งโหมดนี้ก็ถือว่าใช้ได้และถูกใจ DIEMAYER มากเลยนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ขอขอบพระคุณขอบพระทัยจากใจจริงเลยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ